สวัสดีค่ะพวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านแช่ฟ้า
สวัสดีครับ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำยำวุ้นเส้นกันค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ
น้ำตาลครับ ปลาร้าครับ น้ำปลาครับ
ต้นหอมผักชีและขึ้นช่ายค่ะ มะเขือเทศค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ มะนาวค่ะ ไส้กรอกค่ะ หมูยอค่ะ วุ้นเส้นค่ะ เห็ดเข็มทองค่ะ
พริกค่ะ
หมูสับครับ
และลูกชิ้นค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะลูก
ล้างผักครับ
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนอะไรคะ
หั่นไส้กรอกค่ะ แล้วก็ลูกชิ้น หมูยอค่ะ
ต่อไปเป็นอะไรคะ
เป็นขั้นตอนการทำหมูบดให้สุกค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ
นะครับ
มะเขือส้ม
ต่อไปใส่ลูกชิ้นนะครับ เอาลูกชิ้นขึ้นนะครับ ต่อไปใส่หมูยอนะครับ ต่อไปใส่วุ้นเส้นนะครับ
ตอนนี้วุ้นเส้นสุกแล้วนะครับ ผมจะเอาวุ้นเส้นขึ้นมาแล้วนะครับ
ต่อไปเป็นการทำยำนะคะ แล้วขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นปลาร้าค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ น้ำตาลค่ะ 3 ช้อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรสดีนะคะ ครึ่งช้อนค่ะ ลองเอากุ้งหอมต่อไป
ต่อไปจะเป็นใส่มะนาวนะคะ ใส่ เป็นลูกชิ้นค่ะ ตามด้วยฮอทดอกค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ ต่อไปเราจะใส่ทุกอย่างให้หมดค่ะ
เราจะเปลี่ยนภาชนะใส่นะคะ เพราะของเรามีจำนวนมากเกินไปค่ะ